ปลองปลองปลองปองถึงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปลองปลองปลองปองถึงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิง
ฮัลโหลสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่ในรายการ RAP'TUM Gamer เช่นเคยโอ้ยนะครับหรือเกม GTA V นั่นเองนะกับการโปรโมทเซิร์ฟแนว FiveM อีกแล้วนะครับวันนี้พี่ก็มีเซิร์ฟหนึ่งนะครับมาแนะนำคุณผู้ชมเลยนะครับก็เป็นเซิร์ฟเปิดมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็คนนะครับเล่นกันเยอะมากๆเลยนะครับนี่เลยเซิร์ฟนี้เลยนะครับรอมันโหลดสักครู่หนึ่งนะครับตอนนี้นะมีคน on ในเซิร์ฟนะครับประมาณเก้าสิบสามคนนะครับประมาณถ้าเกิดว่าเป็นช่วงตอนดึกๆนะครับประมาณทุ่มสองทุ่มนะครับก็ประมาณเกือบหนึ่งร้อยสามสิบกว่าคนเลยทีเดียวนะครับเซิร์ฟนี้รองรับคนได้ประมาณสองร้อยกว่าคนเลยนะครับโอเคส่วนเซิร์ฟนี้นะครับระบบต่างๆอะไรนะครับก็เดี๋ยวจะไปพูดกันในเซิร์ฟแล้วกันนะครับส่วนเซิร์ฟนี้มี whitelist หรือเปล่านะครับ whitelist ก็มีนะครับสอบได้ที่ Discord ของทางเซิร์ฟเลยนะครับส่วนข้อมูลต่างๆนะครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งเอาไว้ใต้คลิปนี้เลยนะเผื่อใครสนใจก็ลองเข้าไปกันดูนะครับโอเคแล้วก็ทำการกด connect แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันในเซิร์ฟเลย let's go ตอนนี้นะครับเราก็เข้าไปอยู่กันในเซิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนจุดเกิดนะครับก็จะอยู่แถวๆตรงนี้เลยนะครับนี่แถวๆตรงนี้เลยนะครับพอเข้ามานะครับก็ทำการกรอกข้อมูลให้เรียบร้อยด้วยนะครับแล้วก็แต่งตัวตามสไตล์คุณผู้ชมเลยนะครับส่วนเซิร์ฟนี้ก็จะมีพวกเสื้อผ้าแล้วก็ mod ทรงผมเท่ๆเลยนะครับวันนี้พี่ก็แต่งตัวเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับนี่ใส่ชุดแบบนี้เลยนะครับโอเคส่วนเงินเริ่มต้นเซิร์ฟนี้นะครับมีมาให้ประมาณ สองหมื่น บาทเลยทีเดียวนะครับว้าวเยอะเหมือนกันนะเนี่ยนะครับในตัวนะครับประมาณ สองหมื่น แล้วก็ในตู้ เอ ที เอ็ม นะครับอีกประมาณ หนึ่งหมื่น นั่นเองนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าคุณผู้ชมเนี่ยนะครับมาเป็นแก๊งนะครับรับรถทำงานฟรีๆไปเลยนะครับอย่างเช่นมาห้าคนนะครับรับรถเจ็ดสิบโลไปหนึ่งคันนะครับแล้วก็ถ้าหากว่ามาสิบคนนะครับรับรถเจ็ดสิบโลสองคันนั่นเองนะครับส่วนมาสิบห้าคนนะครับรับรถเจ็ดสิบโลสองคันนะครับพร้อมกาชาไปเปิดเล่นนั่นเองนะฟรีๆเลยนะครับเออนะครับแอดมินใจดีแน่นอนนะเซิร์ฟนี้นะครับโอเคจุดต่อไปนะครับอันนี้คือที่เราเกิดมาใช่ไหมคือแบบว่าเป็นจุดเริ่มต้นผู้เล่นใหม่นะครับตอนนี้ก็มีคนในเซิร์ฟอยู่นะครับ โอเคต่อมาปุ่มคำสั่งภายในเซิร์ฟนะครับกด เอฟ หนึ่ง นะครับก็จะเป็นโทรศัพท์นะแต่ว่าตอนนี้เรายังไม่มีโทรศัพท์ แล้วก็ต่อมากด เอฟ สอง นะครับ อ่า เอฟ สอง ก็จะเป็นกระเป๋าแบบนี้นั่นเองนะครับนี่กระเป๋าเซิร์ฟนี้โคตรสวยนะครับบอกเลยนะแล้วก็ต่อมากด เอฟ สาม นะครับก็จะเป็นพวกฟังก์ชันแอนิเมชันต่างๆนะครับหรือว่าท่าทางต่างๆนะครับอย่างเช่นอันนี้นะครับ เนี่ยก็จะเป็นการดูดบ้องนะครับ <laughs> โอเคแล้วก็ต่อมาปุ่ม เอฟ ห้า นะครับก็จะเป็นอุ้มขี่หลังแล้วก็แบกจับเป็นตัวประกันนั่นเองนะครับ โอเค แล้วก็ เอฟ หก ไม่มีอะไรนะครับ เอฟ เจ็ด ก็จะเป็นพวกใบแจ้งหนี้นั่นเองนะครับอ่าแล้วก็ เอฟ เก้า นะครับจะเป็น Economy นะอย่างเช่นตอนนี้นะครับแพ็คอาราเดียอ่าเดี๋ยวพี่ขอดูก่อน อ่าอย่างเช่นแพ็คอันนี้คือน่าจะเป็นมะเขือเทศหรือเปล่านะครับขายได้ประมาณยี่สิบแปดบาทนะครับ แล้วก็ เอฟ สิบ ไม่มีอะไรนะครับอ่าแล้วก็ต่อมาปุ่ม delete นะครับก็จะเป็น scoreboard นั่นเองนะครับนี่นะตอนนี้มีหมออยู่ในเซิร์ฟสองคนแล้วก็ตำรวจหกคนนั่นเองนะครับอ่ะตอนนี้รวมทั้งผมด้วยนะก็คนในเซิร์ฟนะครับทั้งหมดเก้าสิบสองคน แล้วก็ต่อมานะครับระบบต่างๆนะครับอย่างเช่นเซิร์ฟนี้นะครับก็จะมีในส่วนของเป็น War Zone นะครับเอาไว้ซ้อมต่อยนะครับมี Airdrop ด้วยนะครับก็เป็นกิจกรรมนะครับของทางเซิร์ฟนั่นเองนะครับแล้วก็มีชิงธงนะแล้วก็มีระบบแข่งรถด้วยนะครับไม่รู้ว่าแข่งรถแบบไหนนะก็จะเป็นอีกระบบหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีระบบงัดข้อนะครับด้วยกันนั่นเองนะครับอ่าเป็นมินิเกมนะครับส่วนเซิร์ฟนี้นะครับมีกาชาปองหลายรูปแบบมากเลยนะครับมีกาอ่ากาชา donate ด้วยนะครับแล้วก็แอดมินนะให้กาชามารีวิวนะครับก็เป็นกาชาธรรมดานี่แหละนะครับเดี๋ยวพี่ทำการเปิดสักสองลูกแล้วกันนะครับโอเคกดใช้เลย โอเคได้เงินมาสามร้อยนะครับโอเคก็เปิดอีกสักลูกนึงแล้วกัน โอเคครับเราได้กล่องซ่อมมาหนึ่งอันนะครับเฮ้ยแต่ว่าคือเซิร์ฟนี้กาชาสวยงามมากๆเลยนะแล้วก็เปิดไว มากด้วยนะครับเปิดโคตรไวอ่ะนะครับได้อย่างไวนะครับเดี๋ยวเปิดอีกสักลูกนึงแล้วกัน โอเคเราได้ลอตเตอรี่มาใช่ไหมอุ้ยเราได้ลอตเตอรี่มาด้วยนะครับไม่รู้ว่าต้องใช้ยังไงนะครับเดี๋ยวกด เอฟ สอง ดูก่อน อ่ามันต้องกดใช้ปะ อ๋อนี่ไงเราต้องทำการขูดใช่ไหม ขูดอ่ายังไงอ๋อโอเคขูดมั่วๆแล้วกัน โอเคเราได้มาสามร้อยหรือเปล่า <laughs> ไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับรับสมัครหน่วยงานด้วยนะครับก็ไม่แน่ใจว่ายังรับสมัครหรือเปล่านะครับเพราะว่าตำรวจเซิร์ฟนี้ก็ถือว่าเยอะอยู่นะนะครับก็ใครสนใจก็ลองไปสมัครดูนะครับส่วนเซิร์ฟนี้นะครับไม่มีช่างนะครับอ่าเซิร์ฟนี้ก็คือประชาชนนะครับสามารถเอารถของคุณผู้ชมเนี่ยไปแต่งด้วยตัวเองนั่นเองนะครับอ่าก็ตามนี้เลยนะครับส่วนพวกงานผิดกฎหมายนะครับของเซิร์ฟนี้นะครับก็จะมีงัดรถนะแล้วก็งัดร้านค้านะครับปลูกขายกัญชานะครับแล้วก็จกปูนนะครับส่วนงานถูกกฎหมายนะครับก็ถือว่าเยอะอยู่นะเซิร์ฟนี้นะครับก็จะมีขุดแร่มะเขือเทศนะครับมันฝรั่งแตงโมนะครับตี robot นะครับตี robot นี่มันเป็นไงวะเดี๋ยวต้องไปดูนะครับแล้วก็มีฆ่าเป็ดแล้วก็มะม่วงด้วยนั่นเองนะครับ โอเคก็เปิดแผนที่ให้คุณผู้ชมดูก่อนนะครับนี่เป็นไง อ่าภายในเซิร์ฟก็ประมาณนี้เลยนะครับสวยงามมากๆเลย ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงกันที่ร้านขายรถแล้วนั่นเองนะครับเดี๋ยวไปดูก่อนว่ามีรถอะไรให้น่าซื้อบ้างนะครับ โอเคก็ทำการกดตัว E นะครับนี่ก็จะมีรถหลายรูปแบบเลยนะครับเดี๋ยวพี่ขอดูก่อนว่ามีคันไหนน่าซื้อบ้างนะครับเฮ้ยมีคันนี้ด้วยนะฮะสามแสนกว่าบาทนะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็เจอรถที่เราต้องการแล้วนะครับก็คือคันนี้เลยนะประมาณ สามแสน บาทนะเป็น Honda อี จี หก นั่นเองนะครับโอเคทำการกด Yes เพื่อซื้อมานะครับนี่ได้มาแล้วนะครับน่าเข็มไม้ก็ใหญ่จัง <laughs> โอเคนะครับโอ้คันนี้ก็ถือว่าเท่เลยนะครับนี่โอเคเดี๋ยวพี่ขอทำการแต่งรถดูก่อนแล้วกันนะครับ เอเอาสีไหนดีวะเอ้ยเมื่อกี้สีเหลืองก็สวยนะครับนี่สีเหลืองดีกว่านะครับ โอเคก็ตามนี้เลยนะครับจุดต่อไปนะครับเราก็ไปที่กาลาดกันดีกว่านะครับไปดูว่ากาลาดตกแต่งประมาณไหนนั่นเองนะครับโอ้แรงอยู่นี่แกโอ้โคตรแรงอ่ะนะครับ โอเคต่อมาตรงนี้นะครับมันคือจุดอะไรอ่ะเดี๋ยวพี่ขอดูก่อนนะครับโอเคกด E ขายของทั้งหมดตรงนี้นะครับน่าจะเป็นจุดที่แบบว่ารับซื้อของถูกกฎหมายหรือเปล่านะครับพวกอาชีพงานถูกกฎหมายอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะครับ โอเคแล้วก็ตรงนี้เป็นกาลาดนะครับนี่ โอ้ มีใครด้วยก็ไม่รู้นะครับเนี่ยโอเคอุ้ยตกแต่งได้สวยงามมากๆเลยนะครับนี่แล้วก็ได้รถมาเท่ๆนะฮะ อ่า โอเคแล้วก็มาสำรวจกาลาดกันดีกว่านะครับกดตัว U อ่ะล็อกรถนะครับอ่าปลดล็อกรถ โอเคก็ลงจากรถได้เลยนะครับแล้วก็ล็อกอ่าล็อกรถด้วยนะครับ โอเคส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นคราฟอาหารนั่นเองนะครับขายแล้วก็กินได้ที่นี่นั่นเองนะฮะ โอเคหมวดอาหารที่กินได้นะครับ
แม่มันจังหอมฉุย
เฮ้ยเสียงอะไรวะ <laughs> ตกใจหมดเลยนะครับอันนี้เป็นข้าวกล่องนะครับส่วนประกอบนะก็มีตามนี้เลยนะครับแล้วก็น้ำผลไม้ขวดด้วยนั่นเองนะครับส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นข้าวกล่องขายให้ เอ็น พี ซี นั่นเองนะครับเราสามารถขายพวก แบบนี้ก็ได้นะครับแล้วก็จะได้เงินมานั่นเองนะครับ แล้วก็ต่อมาตรงนี้นะครับน่าจะเป็นร้านค้าทั่วไปหรือเปล่าเดี๋ยวพี่ขอดูก่อน อ๋อเป็นร้านค้าอาหารสดนั่นเองนะครับนี่ตามนี้เลยนะครับ ว้าวข้างในก็ตกแต่งได้สวยงามมากๆเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับมีอะไรอ่ะโต๊ะป๊อกเด้งด้วยนะครับก็สามารถเล่นได้นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นจุดที่เอาไว้งัดข้อนั่นเองนะครับกับผู้เล่นคนอื่น อ่าแล้วก็ตรงนี้มีโต๊ะสนุงสนุกด้วยนะครับเวลาที่อ๋อตกใจนึกว่ามีคนล่องหนนะครับโอเคตรงนี้ก็เป็นสระน้ำนะครับอึ๊บ นี่สามารถเล่นได้นะครับพักผ่อนหย่อนใจนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นร้านอะไรอ่ะ อ๋อนี่ไงร้านค้าทั่วไปนะครับกล่องซ่อมราคา หนึ่งพัน นะครับวิทยุนะครับอ่าราคา หนึ่งพัน นะครับน้ำเปล่าหนึ่งขวดแปดสิบเลยนะครับแพงมากๆเลยนะครับก็ซื้อเอาไว้สองขวดนะครับขนมปังด้วยนะครับโทรศัพท์ห้าร้อยนะครับ วิทยุห้าร้อยนะครับแล้วก็มีผ้าเช็ดรถด้วยนะครับ โอเคแล้วก็ทำการคลิกกันดีกว่านะครับจุดต่อไปนะครับที่เราจะไปดูนะครับ ก็จะเป็นสถานีตำรวจนั่นเองนะครับอ่าแล้วก็โรงพยาบาลด้วยนั่นเองนะครับ โอเคไป let's go โอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงสถานีตำรวจเรียบร้อยแล้วนะครับก็ไม่ได้ตกแต่งอะไรมากมายนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับมีโลโก้เซิร์ฟอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ โอเคตอนนี้เราก็วาร์ปไปอยู่กันที่ในห้องขังเรียบร้อยแล้วนะครับก็มีคนติดคุกกันอยู่เพียบเลยนะเออนะครับโอเคปะเราก็ออกไปข้างนอกกันดีกว่านะครับ โอเคต่อไปนะครับเราก็ไปดูที่โรงพยาบาลกันนะครับส่วนโรงพยาบาลนะครับก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะฮะนี่ โอเคไป ตอนนี้เราก็มาถึงหน้าโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะครับนี่อันนี้ก็คือโรงพยาบาลนั่นเองนะครับเดี๋ยวขอเข้าไปสำรวจดูหน่อยแล้วกัน โอเคครับโรงพยาบาลก็ตกแต่งประมาณนี้เลยนะครับก็จะมีคุณหมอยืนอยู่นะครับคอยต้อนรับบริการนั่นเองนะครับ โอเคแล้วก็ต่อไปนะครับเราไปดูที่อู่ช่างกันดีกว่านะครับแต่อย่าลืมนะเซิร์ฟนี้ไม่มีช่างนั่นเองนะครับเราต้องแต่งรถด้วยตัวเอง โอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงที่อู่ช่างแล้วนะครับก็ไม่ได้ตกแต่งอะไรนะครับก็เดิมๆเลยประมาณนี้เลยนะครับเนี่ยแล้วก็เอารถมาแต่งตรงนี้ได้เลยนะครับกดตัว E นะฮะ นี่นะครับอันนี้ก็คือเมนูแต่งรถนั่นเองนะครับอุ้ยโคตรเท่นะคุณผู้ชมนะครับว้าวโอเคก็กดเยสนะครับเพื่อทำการออกนั่นเอง แล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็น war zone นะครับตามที่ผมบอกไปนะครับส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นเกาะนะครับรู้สึกว่าเกาะนี้มันจะมีให้ล่าสัตว์ด้วยนะครับนะก็ลองไปล่าสัตว์ดูนะครับที่เกาะนั้นเลยนะครับ โอเคส่วนภายในเซิร์ฟก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับก็ประมาณนี้เลยนะแล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นอีก garage หนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวเราทำการแวะไปดูหน่อยแล้วกันเนาะเพราะว่าเราจะต้องทำการขับรถนะครับออกไปที่นอกเมืองนะครับแล้วก็ไปยังเลเบลนั่นเองนะครับส่วนเลเบลนะครับก็อยู่ที่ทะเลทรายนะครับ โอเคเราไปที่ garage ตรงนี้กันนะครับเดี๋ยวทำการ mark จุดเอาไว้ก่อนโอเคไป let's go นี่ตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะครับตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง garage นะครับโอ้ยตกแต่งได้สวยงามมากๆเลยคุณผู้ชมดูดินะครับ โอเคตรงนี้คือม่านอะไรเนี่ยม่านน้ำตกเหรอ โอ้ข้างบนนี้ก็เป็นอ่าที่พักผ่อนหย่อนใจนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นอะไรเนี่ยเอ่อคุก <laughs> มีคุกด้วยนะครับอยู่ตรงนี้เฮ้ยแล้วมีรถกระบะด้วยคุณผู้ชมเฮ้ยโคตรเท่เลย โอเคแล้วก็ลงจากรถเลยนะครับโอเคก่อนที่เราจะไปเลเวลนะครับเดี๋ยวทำการแวะดูตรงนี้ก่อนนะครับตรงนี้เขาบอกว่าเป็นครับอ่าทุกอย่างได้ที่นี่นั่นเองนะครับอ๋อเราสามารถค้าพวกแฟชั่นได้ด้วยนี่นะครับ โอ้แฟชั่นเซิร์ฟนี้เฮ้ยเยอะมากเลยคุณผู้ชมดูดินะครับมีกล่องซ่อมรถแล้วก็บัตรต่างๆด้วยนะครับมีสร้อยดอกไม้ในช่วงสงกรานต์นั่นเองนะครับโอเคต่อไปแล้วก็ไปที่เลเวลกันคุณผู้ชม ตอนนี้เราก็มาถึงกันเลเวลเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าเลเวลอยู่ข้างหน้าเลยนะครับโอ้อลังการมากเลยคุณผู้ชมดูดินะครับ
ปัง
โอเคแล้วก็เดี๋ยวทำการจอดรถไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็ทำการเดินขึ้นไปด้านบนนะครับอย่าลืมล็อกรถด้วย เดี๋ยวมีคนไม่หวังดีมาขโมยไปได้นะครับ ในเลเบลนะครับก็ตกแต่งประมาณนี้เลยนะสวยงามมากๆเลยนะครับส่วนตรงนี้นะครับก็บริการรับฝากของนะครับน่าจะเป็นตู้เซฟหรือเปล่านะครับ นี่โต๊ะ craft อุ้ยโต๊ะ craft มีสองตัวเลยเหรอโอเคอันนี้คือโต๊ะ craft คุณสามารถ craft ได้ทุกอย่างในที่นี่เลยนะครับอันนี้ก็เป็นบัตรแก๊งหรือเปล่านะครับแล้วก็มีบัตร story ด้วยนะครับแล้วก็กุญแจมือนะครับแล้วก็ลูกกุญแจนะครับ แล้วก็โต๊ะนี้นะครับเป็นโต๊ะ craft อาวุธนั่นเองนะครับ นี่อันนี้เป็นไม้เบสนะครับส่วนประกอบนะก็ตามนี้เลยนะครับ โอเคครับต่อไปนะครับเราก็ไปทำอาชีพกันดีกว่านะครับเดี๋ยวพี่ขอดูก่อนว่ามีอาชีพอะไรให้น่าทำบ้างนะครับไปขุดเหมืองดีไหมเอออ๋อนี่ไงไปตี robot ดีกว่านะครับนี่นี่อ่าอาชีพฆ่า robot นั่นเองนะครับไป ตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของอาชีพนะครับที่เป็นอะไรที่ผมบอกไปนะครับว่าเป็นตี robot นั่นเองนะครับนี่อยู่ตรงนี้เลยนะครับ โอเคแล้วก็จุดต่อไปนะครับเราไปทำงานตรงนี้กันดีไหมนี่ตรงนี้มีให้แบบว่าเก็บมะม่วงด้วยนะครับโอเคไป โอ้นี่มันอะไรกันวะเนี่ยคนเพียบเลยคุณผู้ชมนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นอีกอ่าหนึ่งอาชีพมั้งนะครับก็มีรถแบบว่าเพียบเลยนะครับ โอเคตามนี้เลยนะครับโหนี่เราขับรถเข้ามาในนี้เลยเนี่ย ขอโทษทีครับผมอ่าโอเคตรงนี้เป็นเก็บแตงโมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่เก็บมะม่วงกันคุณผู้ชม โอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงอีกหนึ่งอาชีพแล้วนะครับก็เป็นเก็บมะม่วงนั่นเองนะครับก็มีคนกำลังมาเก็บอยู่นะครับโอ้โหเยอะแยะเต็มไปหมดเลยคุณผู้ชมดูดินะครับ โอเคแล้วก็จุดต่อไปนะครับที่เราจะไปนะอ๋อตรงนี้เป็นเก็บมะเขือเทศนะครับนี่เลย อ่าก็ตามนี้เลยนะคุณผู้ชมนะครับแล้วก็มีเก็บข้าวด้วยนะครับอยู่ตรงนี้นะครับส่วนด้านบนนะครับก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับอ่ะก็ตามนี้เลยนะฮะ โอเคครับก็ไปบ้างครับสำหรับเซิร์ฟแนว roleplay เซิร์ฟนี้นั่นเองนะครับคนเล่นก็ถือว่าเยอะเลยนะอ่าวันหนึ่งก็ประมาณร้อยบวกนั่นเองนะครับใครที่สนใจนะครับก็ไปสอบ whitelist ได้เลยนะครับที่ Discord นั่นเองนะครับส่วนข้อมูลต่างๆนะครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งเอาไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ โอเคครับใครชอบคลิปในแบบนี้นะครับลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของใครนะครับแล้วเจอกันดูบ๊ายบายเจอกันจุ๊บๆ
เราลองมาคบกันดูไหมเหนื่อยใจเมื่อไรก็แค่พักแค่อยากจะเรียกเธอที่รักถ้าเธอไม่ว่าอะไรเราลองเป็นแฟนกันดูไหมให้ฉันคนนี้เป็นที่พักแค่อยาก